กระบะแคปเตี้ยแต่งซิ่งจัดทรงลงล้อมาให้แล้ว ปีใหม่ไม่น้อยกับเจ้าคันนี้เลย ISUZU DMAX SPACECAB 1.9S ปี 2022 ราคาเพียงแค่ 419,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,000 กว่าบาท สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ และที่นี่เลยเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหากระบะแคปแต่งซิ่ง จัดทรงลงล้อมาให้แล้วรอบคันและราคาบอกเลยว่าถูกมาก ประหยัดจากป้ายแดงไปเลยนะคะ มากกว่า 200,000 บาทนะ ป้ายแดงนะคะจะอยู่ที่ประมาณเกือบ 700,000 แต่วันนี้น้องแหม่มขายเพียงแค่ 419,000 บาทเท่านั้น กับกระบะ Isuzu นะคะ Space Cab คันนี้ปี 2022 ราคา 419,000 บาทนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมาก แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วและที่สำคัญนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่แท้ 100% แน่นอน ใครที่กำลังมองหาอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพรอบคันกันเลยดีกว่า มาดูภายนอกกันก่อนสำหรับคันนี้จะได้ในส่วนของสีเทา สีเดิมโรงงานเลยนะคะ เน้นย้ำว่าของเราคัดรถสวยเกรด A นะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอน ซื้อไปแล้วตรวจพบตรวจเจอรับซื้อคืน 100% นะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ คันนี้ได้ปี 2022 ได้โฉมหน้าพลิกโลกนะคะ สังเกตง่าย ๆเลยนะคะ เขี้ยวจะสั้นกว่าโฉมหน้าเดิมนะคะ ตัวนี้เนาะถ้าโฉมหน้าเดิมจะเป็นแบบโฉมหน้าแบบ2ชั้นนะคะ ตัวนี้ก็ได้ในส่วนของโฉมหน้าพลิกโลกนะคะ เป็นสีดำนะคะ สีดำด้านตัดกับสีเทานะคะ บอกเลยว่าสวยมาก ขี่ไปกี่ปีกี่ปีนะคะ ก็ไม่มีเก่าแน่นอนนะคะ ตัวนี้เนาะมีช่องระบายความร้อนมาให้นะ ในส่วนของดวงไฟนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหลอดไส้นะคะ ใส่กิ้งแน่นอนนะคะ ให้ความสว่างตลอดการเดินทางแน่นอน ไฟเลี้ยวมีมาให้นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ ส่วนไฟตัดหมอกตัวนี้ลูกค้าสามารถซื้อมาใส่เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีมาให้นอกในส่วนของปี 2022 นั่นเอง นี่นะคะ โดยรวมแล้วโฉมหน้าบอกเลยว่าเท่ดุดันมากๆสำหรับใครที่เป็นขวัญใจแม่น้องออนิวพ่อน้องออนิวบอกเลยว่าตอบโจทย์มาก มาดูในส่วนของล้อกันบ้างนี่นะคะ ในส่วนของล้อคันนี้ได้ล้อแม็ก TE 37นะคะ น้องแหม่มแต่งมาให้ทั้ง 4 ล้อ เปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง 4 เส้นเลย ดอกยางนะคะ หนาๆเน้นๆนะคะ เป็นยางปี 2024 นะคะนี่ ขับขี่ได้ยาวๆเลยนะคะ ยางขอบ 18 นะคะ ตัวนี้ 2 3 4 ปีนี่คือขับขี่สบายเลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวรถก็เกรด A แน่นอนนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีรอยแบบสะเก็ดหินอะไรพวกนี้เนาะไฟเลี้ยวด้านข้างมีมาให้นะคะ จะติดอยู่ด้านข้างเลยนะคะ สติกเกอร์นี่ Space Cab นะคะ หรือว่าเป็นแคปนั่นเองนะคะ ตัวนี้ส่วนกระจกนะคะ ฝาครอบก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้ก็ได้สีเทามานะจ๊ะมือจับก็เป็นสีดำด้านนะคะ ซึ่งตัดกับสีตัวรถก็โอเคลงตัวเลยนะคะสำหรับตรงนี้เนาะ ในส่วนนี้เลยนะคะ ด้านหลังเลยล้อนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ ว่าเราแต่งมาให้ทั้ง4ล้อนะคะ ในส่วนของแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ สติกเกอร์มีมาให้นะคะ All New D-Max นะคะ นี่ก็เสริมหล่อไปอีกเนาะสำหรับหนุ่มๆที่อยากได้คือไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยนะคะนี่เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่เราตกแต่งเหล็กค้ำหลบป้ายไทเทเนียมมาให้เนาะ สายซิ่งที่อยากได้นะคะนี่ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมเลย ได้ท่อแต่งซิ่งมาด้วยนะคะ โอ้โหคันนี้บอกเลยว่าครบครัน จัดทรงลงล้อมาให้ด้านหลังแต่งให้ท่อซิ่งแต่งมาให้ในราคา 419,000 บาท ใครไม่ซื้อนะคะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะในส่วนของไฟเบรกนะคะ ตอนนี้ก็ไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย นี่เลยสติกเกอร์ ISUZU DMAX มีมาให้ แล้วก็คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ DDI นั่นเองนะคะ นี่เรามีสติกเกอร์มาให้ด้านหลังนะ ที่เปิดฝากระโปรงด้านหลังก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย ในส่วนของแม็กไลเนอร์นะคะ ก็สภาพใหม่มาก ทั้งใหม่ทั้งสวย เพราะมันไม่มีรอยชำรุดใดๆเลย มีตะขอมาให้ซ้ายขวานะคะ ฝั่งละ 3 จุด ตรงนี้สามารถใช้ แขวนนะคะ สิ่งของได้นะคะ ตรงนี้เนาะ โอเคสำหรับภายนอกก็ถือว่าโดยรวมคือสวยมากสำหรับคันนี้ปี 22 นะคะ เป็นรถปีใหม่ไม่น้อยคันนี้ไม่เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะเดี๋ยวน้องแหม่มให้ดูโครงสร้างภายในนะคะสำหรับคันนี้นี่เลยนะคะ หัวน็อตมาที่แรกกันเลย หัวน็อตต่างๆ จุดยึดต่างๆนะคะ ตรงนี้จุดแต้มสียังอยู่เลยนะคะ เดิมๆโรงงานเลย ให้ดูเม็ดอาร์ค นี่ ปึ๊บนี่เรียงสวยกันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งในการเลือกซื้อรถมือสองนะคะ ว่ารถคันนี้เคยโดนชนมาหรือเปล่านะคะเม็ดอาร์คก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในการเลือกซื้อรถมือสองนะคะ ขอบยางนี่คือแบบแน่นเอียดมากๆเลยนะคะ นี่ให้ดูกันรอย ต่างๆนะคะ นี่รอยที่ประตูนะคะ ไม่มีรอยแต่อย่างใดบอกเลยว่าคันนี้เอาไปเลยสภาพมีเกือบ 100% เต็มเลยนะคะสำหรับใครที่อยากดูเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0950304555 เดี๋ยวพาไปชมภายในกันต่อเลยจ้า ตามน้องแหม่มมาชมภายในกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นกระบะแคปนะคะ สามารถเปิดแคปได้ถึง 90 องศาเลยนี่นะคะพอเปิดแคปแล้วบอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนะคะ นี่ให้ดูด้านหลังนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังของเราก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ นี่แบบนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะนี่ โอ้โห บอกเลยว่านั่งได้ 3-4 คนนี่คือสบายๆเลย แล้วก็นี่เลยโครงสร้างนะคะ ให้ดูโครงสร้างนิดนึงค่ะ นี่หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยแงะนะคะน็อตเดิมนะคะน็อตเดิมแน่นอนนะคะ นี่ไม่มีการถอดออกมาพ่นแต่อย่างใดนะคะ รถไม่มีการโดนชนมาอย่างแน่นอนนะคะ ที่แคปเราก็มีที่วางที่ใส่สิ่งของให้ด้วยเนาะ อ่ะมาดูด้านหน้ากันบ้างคันนี้ได้เบาะผ้า นี่เลยนะคะ หัวเบาะมีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คันนี้จะได้เบาะสีเทานะคะ เย็บด้วยตะเข็บสีขาว เบาะคือแบบใหม่มากนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนุ่มมากนะคะ ขับขี่สบายแน่นอนเนาะพวงมาลัยตัวนี้ก็นี่เลยจะเป็นเดิมๆจาก Isuzu เลยนะคะแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ครบนะคะสำหรับคันนี้ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะนี่เกียร์ manual 6 speed แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้สามารถ ชาร์จแบตได้นะคะ ตัวนี้ เป็น power outlet นะคะ ส่วนแอร์นะคะก็เป็นระบบหมุนมือนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นระบบหมุนมือนะคะ ยังไม่เป็นดิจิตอลเนาะ เครื่องเสียงต่างๆนะคะ เชื่อมต่อ AUX USB ได้นะคะ FM AM ใส่แผ่น CD ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ คอนโทรลด้านหน้าภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ ตรงนี้สำหรับคันนี้ก็ถือว่าโดยรวมก็โอเคเลยนะคะ ด้านบนนี่สะอาดสะอ้านนี่ถุงยังไม่ได้แกะเลย ใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้นะคะ แต่ถุงยังไม่ได้แกะเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ใครที่ชื่นชอบนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ได้รถปีใหม่ไม่น้อยด้วยอ่ะและที่สำคัญนี่เลขไมล์นะคะคันนี้บอกเลยว่าไมล์เพียงแค่ 80,000 กว่าเท่านั้นนะคะ นี่ให้ดูได้เลยของเราไมล์แท้แน่นอนจ้ะพี่จ๋านี่ ไฟที่หน้าจอ ABS อะไรยังอยู่ครบนะคะ 86,319 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้แน่นอนสามารถตรวจเช็คได้เลย มั่นใจได้ซื้อรถที่นี่ได้รถสวยเกรด A แน่นอน เดี๋ยวตามน้องแหม่มไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยจ้า ตามมาชมห้องเครื่องกันต่อนะจ๊ะ อึ๊บโอ้โห เราต้องเป็นผู้หญิงที่สวยถึกและบึกบึนนะคะ อึ๊บ นี่เลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้จะเป็น All New Blue Power นะคะ เป็นเครื่องยนต์ DDI นะคะ นี่เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบนะคะคันนี้บอกเลยว่าถึงจะเป็น 1.9 แต่เร็วแรงแน่นอนนะคะสำหรับใครที่เป็นสายกระบะน่าจะรู้กันดีเนาะเรามาดูภายในเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องนี่คือสะอาดมาก แผ่นเพจหัวน็อตเม็ดอาร์คสภาพเดิมนะคะ สภาพเดิมเลยนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีรอยโดนชนมาอย่างแน่นอนนะคะคานด้านหน้าอันนี้จะเป็นรอยฝากดทับของฝากระโปรงนั่นเองนะคะ หัวน็อตต่างๆ ก็คือสภาพเดิมเลย จุดแต้มสีในห้องเครื่องยนต์นะคะนี่ อันนี้เป็นจุดแต้มสีจากโรงงานนะคะ ไม่ใช่จุดแต้มสีจากสงกรานต์นะลูกค้านะ นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ และที่สำคัญคือของเรามีรับประกัน warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้สูงสุดถึง 2 ปีเลย ใครที่อยากจะซื้อรถเกษตรดีไทยนะคะ บอกเลยว่ามั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ในส่วนของกระบะ Isuzu D-Max Cab คันนี้เครื่องยนต์ 1.9S ปี 2022 ราคาเป็นแค่ 419,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเป็นแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครสนใจก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095-030-4555 โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย และใครที่ออกรถเดือนนี้น้องแหม่มมีส่วนลดพิเศษให้อีก 5,000 บาท จองวันนี้เพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น และยังมีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโล ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.89 ขับฟรี 3 เดือน และบัตร SRT Family Card ให้อีกด้วยนะคะ บอกเลยว่าฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานแน่นอน ใครที่สนใจหรือกำลังมองหาอยู่ก็รีบโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ